ลองกินแบบสองรสผสมกัน อืมหยุดกินยังไงก่อนตอนเนี้ย Cornista ข้าวโพดหวานอบกรอบ โอ้โห มีสองรสนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันไหมว่าจะเป็นยังไง อันนี้เขาเป็นแบบ freeze dry เลยนะอ่าลองดูกันเออเขามีสองรสชาตินะ จะมีรสคาราเมล และอันนี้ตัว white choc อืม อืม คาราเมลกับตัว white choc นี่นะโอ้กลิ่นไม่เหมือนกัน ตัวคาราเมลนะ อืมยังกรอบอยู่นะ เขายังคงความหวานและคุณค่าไว้อย่างดีเลยนะอืมนี่ตัวนี้จะเป็น white choc อ่ะสีต่างกัน สีต่างกันเลย ถ้าเป็นตัวคาราเมลสีจะเข้มขึ้นมาเนาะ ตัว white choc ก็จะอ่อนกว่า แต่ว่าหอมเหมือนกันทั้งคู่เลยนะ ลองมาดูเป็นท็อปปิ้งกันนะ นี่เลยไอติม เป็นรส white choc ด้วยอยู่ฝั่งนี้ ดูว่ามันจะเข้ากับไอติมไหม เราอยากกินเป็นท็อปปิ้ง เยอะ หอมข้าวโพด อืมชอบแบบกลิ่นหอมๆของคาราเมล หรือว่าใครชอบแบบกลิ่นหอมๆของ white choc เธอไปตามเลย อืม white choc ก็อร่อย กินแล้วมันชื่นใจ คือเขาเป็นแบบ freeze dry อ่ะ มันก็ยังมีความหอมของข้าวโพดหวาน อันนี้รส white choc white choc มันก็จะนัวๆ หอมมันอ่อน หอมแบบหอมผู้ดีอะ white choc อะคาราเมลคือแบบว่า ตะโกนว่าคาราเมลอย่างนี้เลยจริง อืมหอมแบบตะโกน ใครชอบหอมแบบผู้ดีหรือว่าหอมแบบตะโกนเลือกเอา กินกับไอติมด้วย อืมอร่อย มีขายแล้วที่ดองกี้นะจ๊ะ ช่องทางออนไลน์ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะ อร่อยง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะ